วันนี้ก็พาแม่แม่ FC มา ดูน้องขุนนะคะ ยังไม่หลับไม่นอนเลยค่ะ ยังยืนโยกได้ต่อนะคะ ขออภัยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะคะ ยืนโยกสบายใจเลยค่ะ เราก็ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีพี่นรินทร์รัตน์ค่ะ ส่งสติกเกอร์มานะครับ สวัสดีพี่ขุน พี่ขุนทำไมไม่นอนล่ะ พี่ขุนยังยืนโยกอยู่เลยค่ะ พี่พิชยาหนาวไหมคะ อากาศเย็นๆสบายค่ะ ไม่ถือว่าหนาวมาก พี่นรินทร์รัตน์ดึกแล้วนะ น้องขุนรีบนอนได้แล้ว น้องขุนเป็นเด็กน้องขุนต้องรีบนอนนะคะ ไม่ใช่มายืนโยกอารมณ์ดีอยู่นะคะ พี่กิฟซี่สวัสดีค่ะ ป้าแอลสวัสดีจ้า ยังไม่นอนอีกบอ ยังเลยค่ะ ยังยืนกินหญ้าเฉยเลยนะคะ พี่สมบัตินะคะ พี่ขุนเงินหนาวเหรอ ถึงยืนโยกใหญ่เลย เป็นช้างอารมณ์ดีค่ะ พี่บุญนิสาสวัสดีน้องขุนทีมงานทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ ควาญรักก็อาบน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนาวหนาวผิงด้วยนะ วันนี้เย็นสบายนะคะ ไม่ถือว่าหนาวมาก แล้วก็เราก็พักอยู่ในวัดไม่ค่อยมีลมไม่มีอะไรนะคะ พาแม่แม่ FC มาดูน้องขุนนะคะ ว่าวันนี้นอนที่ไหนนอนใกล้กันกับคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ แม่ควรถ้าจะลืมชื่อเล่นพี่นะนี่ <laughs> พี่สมบัติชื่อเล่นชื่ออะไรเนาะลืมแล้วควานหญิงนอนใส่มือนี่ บอกชื่อเล่นมาอีกรอบนะคะกำลังนั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะชื่ออะไรเนาะพี่เคย เพราะว่าพี่เคยบอกชื่อเล่นมาแล้วแต่ว่านึกไม่ออกว่าชื่ออะไร ป้าแอ๋วควรนี่ค่ะเรานอนที่ศาลาธรรมเวชนะคะพี่ชื่อพี่หญิง พี่สมบัติชื่อพี่หญิง ใช่ใช่ นี่ค่ะน้องขุนก็ยังยืนโยกพอดีเรามาให้ดูว่าเรานอนกันยังไงนะคะ ไม่กินแล้วค่ะน่าจะเริ่มอิ่มแล้ว มาดูว่าจะกินหรือว่าจะนอนนะคะ พี่หญิงบอกว่าสวีเดนหิมะตกอากาศกำลังดีเลยค่ะ อยากไปเล่นหิมะไหมควาญรักไม่สบายหรือเปล่า
กำลังแน่นหน้าอกครับ
ควาญรักไม่สบายนะคะไม่รู้เป็นอะไรแน่นหน้าอกเหมือนเป็นกรดไหลย้อน ดีจังเลยเนาะ อยากถ้าเกิดว่าเมืองไทยมีหิมะตกก็คงจะดีเนาะความรัก <laughs> พี่นรินทร์รัตน์ว่าได้ยินข่าวว่าน้องขุนหาฟืนให้แม่เมื่อเช้าหรือเปล่านะท่อนเบลเลอร์เลย <laughs> ใช่ค่ะ ฟืน จะโยนฟืนมาให้คุณแม่นะคะเพราะว่ากลัวอากาศหนาวนะคะแต่โชคดีนะคะที่ฟืนที่น้องขุนโยนเป็นเครือนะคะเลยมาไม่ถึงคุณแม่ เป็นเถาวัลย์นะคะยังไม่ ก็คือยังไม่ได้ขาดออกจากกันนะคะ ยังยาวโยนมาแล้วก็เถาวัลย์ดึงกลับคืนนะคะ ป้าแอ๋วบอกว่าบ่เอาหิมะจ้าหนาว อ๋อค่ะ อยู่นี่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะอยู่ที่มุกดาหาร ยืนโยกแล้วก็กินอีกแล้วค่ะ พี่หญิงบอกว่า กินข้าวอิ่มอิ่มอย่ารีบนอนรอให้กินอาหารย่อยก่อนค่อยนอนนะ ไม่งั้นจะเป็นกรดไหลย้อน อาจจะใช่นะควาญรัก
ครับ
ควาญรักนะเวลากินข้าวเสร็จแล้วเขาจะนอนเลยค่ะ เขาก็จะไม่นั่งไม่เดินไม่อะไรนะแล้ว ระบบย่อยอาหารเนี่ยเขายังย่อยไม่ได้ควาญรัก ใช่ค่ะขอบคุณที่แนะนำนะคะ มีส่วนนะควาญรัก
ครับ
ตอนกลางวันเหมือนกันควาญรักกินเสร็จควาญรักนอนเลย
ครับ
ต้องนั่งต้องนั่งต้องเดินให้ระบบย่อยอาหาร ขอบคุณมากค่ะที่แนะนำนะคะ แม่แดงนะคะมะละกอ แม่เยอะมากอยากจะส่งไปให้ลูกขุนแต่คงส่งไม่ได้เพราะลูกๆไม่ได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเลย ใช่ค่ะเราไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่อำเภอไหนนะคะ ป้าแอ๋วนะคะ น้องขุนนอนได้แล้วลูกโยกบ่อยๆเหนื่อยแทนครับ <laughs> โยกทั้งวันเลยค่ะตอนกลางวันก็เล่นไม้ไม่รู้เล่นอะไร แม่แดงบอกว่าทานยาแล้วพักนะลูกควาญรักมียาทานไหมลูก มีอยู่ค่ะเรามีพารากับแก้แพ้เนาะควาญรัก
ครับ
แต่ว่า
2 วันแล้วครับ
ควาญรักเนี่ย มีอาการมา2 วันแล้วเป็นมันกรดไหลย้อนเขาแสบหน้าอกแน่นหน้าอก ต้องซื้อยากรดไหลย้อนมากิน พี่หญิงบอกว่าปรับใหม่นะเวลากินข้าวอิ่มอย่ารีบนอนค่ะ เราจะบอกควาญรักควาญรักนี่เขากินแล้วเขาก็จะนอนเลย นี่เขาอาบไปกินข้าวเสร็จเขาก็ไปอาบน้ำค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วเขาก็มานอน พอควานหญิงอ่านคอมเมนต์เขาก็ลุกขึ้นมานั่ง แสบตรงหน้าอกไหมเวลานอนแล้วเวลานอนแสบหน้าอกไหม
ไม่แสบครับ
เวลานอนไม่แสบค่ะแล้วแสบตอนไหน
แสบตอนกลางวัน ตอนนั่งบนช้าง
เขาว่าเขาจะแสบหน้าอกตอนเวลาที่นั่งบนช้างช่วงกลางวันนะคะ ที่เข้าทัวร์ในหมู่บ้านแต่เวลานอนไม่แสบ ถ้าแสบร้อนหน้าอกให้ลุกขึ้นนั่ง อ๋อถ้าเวลานอนแล้วเราแสบหน้าอกให้เราลุกขึ้นนั่ง ถ้ามันไหลขึ้นมาเราต้องนั่ง ขอบคุณมากนะคะที่แนะนำค่ะ เข้าไปเราเข้าเมืองควาญรักก็ไม่ไปหาหมอ หาหมออยู่คลินิกบอกว่าขอยากรดไหลย้อน เนี่ยคุณเงินนิ่งแล้วค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวสักพักนอนแน่ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็นอนแล้ว เพราะว่าเหมือนแม่กินหญ้าแล้วเมื่อกี้ ปิดขี้เกียจนะคะยืดแข้งยืดขา
ควาญหญิงลองปิดไฟดูครับ ปิดไฟควาญหญิงดู
นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
พี่หญิงบอกว่าพี่ก็เป็นบ่อยอ๋อค่ะ เป็นมากๆแต่ทรมานสุดๆเขาเป่าอะไรควาญรัก
ใส่เป่าใบไม้ครับ
พี่นรินทร์รัตน์บอกว่าอาบน้ำเสร็จแล้วทานข้าวจะทำให้ท้องอืดค่ะ ต้องอาบน้ำก่อนทานข้าว เขาให้อาบน้ำก่อนทานข้าว ควาญรักนี่ทำอะไรไม่ถูกต้องสักอย่างเลย อาบน้ำเสร็จควานกินข้าวเสร็จควาญรักจะอาบน้ำแล้วก็นอนค่ะ
เมื่อกี้นะครับ ปกติผมก็ต้องอาบก่อนแหละ เมื่อกี้เราไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดกันอยู่เนาะ
ไลฟ์สดอยู่ก็เลย พอดีควาญรักก็
เราจัดกับข้าวกันกินเลยเนาะ
ครับแต่ก็
ควาญรักก็ไม่รีบไปอาบน้ำเนาะ แล้วก็กล้วยสุกช่วยเคลือบกระเพาะได้นะ ควาญรักต้องทานกล้วยสุกด้วย กล้วยก็แพงเนาะ เหลือ50 <laughs> ไปหาซื้อมาไว้ทานนะคะ แม่แดงบางทีเราทานข้าวรีบเร่งก็มีส่วนนะลูก ต้องระวังนะลูก
วันนี้ลูกชายควานหญิงทำไมสงบเสงี่ยมจังครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ พอดีนะคะ แม่แม่ FC น้องขุนมีอาการมา2 วันแล้วนะคะ คือเขาเงียบเขาไม่ค่อยเล่นไม้เนาะควาญรักช่วงเย็น
ครับ
2 วันก็คือ ก็เพราะว่าเขาได้นอนใกล้เราหรือเปล่า เมื่อวานก็นอนใกล้เรา
เมื่อวานก็ไม่เล่นครับ วันนี้ก็3 วันแล้วครับที่นอนได้ใกล้ได้นอนใกล้คนแบบนี้ครับ
ก็ 3 วัน ใช่ค่ะ
วันนี้วันที่3
เมื่ อวานเรา เมื่อวันก่อน วันนี้วันที่4ใช่ไหม 4 วันที่3 วันที่2 วันที่2 มกราเรานอนตรงนี้ค่ะ นอนที่เดิมที่วัดนี้ วันที่3 มกราเมื่อวานเรานอนอีกที่หนึ่งที่เราไลฟ์สด น้องขุนก็นอนใกล้เราแบบนี้แหละค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่4 3 วันแล้วน้องขุนที่นอนใกล้เราเขาไม่มีอาการเล่นต้นไม้เลยค่ะ ถ้าจะอยู่ใกล้ใกล้ควานแปลกเนาะ
ครับ
ถ้าปกตินะคะ เราจะนอนที่โล่งๆแล้วให้น้องขุนไปผูกอยู่ในป่าช่วงกลางคืน เขาจะหักกิ่งไม้เล่นไม้ทั้งคืนเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่3 วันนี้คือเขามานอนติดกับเรา เขาไม่มีอาการเล่นไม้ ไม่มีอาการอะไรเลย กินหญ้าอย่างเดียวแล้วก็นอน ปกตินี่โหโยกต้นไม้แล้วค่ะ เป็นช่างตัดไม้แล้ว พี่หญิงบอกว่าปรับใหม่เด้อ เวลาบ้านเรากินข้าวจะกินกันดึก เดี๋ยวกินเสร็จก็จะรีบนอน ใช่ค่ะ พี่ชลิดานะคะ พี่แขกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนและน้องขุนเงินสวัสดีค่ะ พี่หญิงว่าพี่ขุนคือคู่ขุนเงินมาจะพาเล่นหิมะ นุ่มๆกว่าเล่นทรายอีกนะพี่ขุน ขุนเงินเขาคงจะชอบเนาะถ้าเล่นหิมะเนาะ
ผมกลัวเขาหนาวครับเขาเย็นเย็นเย็นมากนะครับกลัวเขา
โอ้กลัวเขาหนาวใช่ไหม
อากาศประเท
ต่างประเทศเนาะ
ศนอก มัน
อืม
ไม่เหมือนประเทศไทยนะครับเพราะ
บางทีอาจจะปรับตัวไม่ทันเนาะ
ประเทศไทยนี่ประเทศร้อนเนาะ
ใช่ค่ะดูเขาทำ
แต่ถ้าไปอยู่นู่นผมคิดว่ากลัวเขาปรับสภาพไม่ได้
ดูเขาจะทำอะไร ป้าแอ๋วน้องคงรู้สึกอบอุ่นที่อยู่ใกล้เจ้าของ น่าจะใช่ค่ะ พี่หญิงบอกว่าที่สวีเดนน่ะมีช้างไทยอยู่สองเชือก เขาก็เคยอยู่ใช่ไหมคะเขาก็ต้องปรับร่างสภาพร่างกายดูเขาคึกดูน้องขุนเขาคึกคะนอง พี่ขนุนน้อยคอยใจขุนเงินง่วงหรือยังคะ ควานนอนกันกี่โมงคะ เราก็จะนอนกันประมาณ 3 ถึง 4 ทุ่มเนาะควาญรัก
ครับ
เพราะเราเข้า ช่วงเวลาว่างเราก็เข้าไปตอบคอมเมนต์พี่พี่ FC ใช่ไหม
คือมันเวลาเรามาแบบนี้นะครับ
จะนอนแล้วค่ะจะนอนแล้ว น้องขุนเขาจะนอนช่วง 2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่มนะ นอนแล้วค่ะนอนแล้ว
เขาจะขยับหาที่ นิ่มๆไป
เขานอนเขาก็พยายามขยับหาที่นิ่มๆนอนนะคะ ตรงไหนนิ่มๆนอนสบายๆ เขานอนทับกิ่งไม้เลยนะคะ นอนทับก้านมะพร้าวเลย อ๋อ พี่หญิงบอกว่าช้างที่สองเชือกนะเป็นช้างพระราชทานจากในหลวงร9ป้าแอ๋วนอนแล้วน้องขุน พี่ขนุนน้อยกลอยใจน้องขุนนอนแล้ว แม่แดงเราได้ไปอยู่บ้านแม่จะส่งขนุนกับมะละกอสุกไปให้ท่านขุนนะลูกชาย แม่ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ พี่นรินทร์รัตน์ ขุนนอนแล้วฝันดีค่ะ แม่น้องหนึ่งนั่นนอนแล้ว พี่อภิชาติ Khunngein ไม่หนาวหรือ อากาศไม่ถือว่าหนาวมากนะคะ เย็นสบายค่ะ พี่หญิงเลิกงานแล้วปั๊บพี่ขุนเดินกลับบ้านกัน อ๋อ กำลังเลิกงานเหรอคะ พี่ไวรัสสาวแก่สวัสดีจ้า Khunngein พี่ซีควาญรักยุงกัดช้างไหมครับ ไม่มียุงค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่ากัดเข้าไหมกัดเข้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่า นี่ไม่มียุงนะคะ ป้าแอ๋วถ้านอนเป็นตาลุตนแท้ ลาคุณดูนะคะ นอนยกแข้งยกขานะคะ กว่าจะนอนได้นะคะ ต้องหาขยับตัวหาที่นอนสบายๆ เดี๋ยวให้ควาญรักปิดไฟไหม ปิดให้น้องนอน
ไม่เป็นไรครับหญิง ครับหญิง
ฮะ
ไม่เป็นไรครับเขานอนได้ เดี๋ยวเราทำธุระเสร็จค่อยปิดก็ได้ เขาไม่อายนะคุณหนึ่ง
พี่สุสายดาหรือเปล่าคะคิดถึงน้องตุลา แม่แดง หน้าฝนแม่อยากให้อยู่บ้านมากกว่าที่จะเอาน้องออกมาทัวร์แบบนี้นะลูก สงสารน้องขุนจะต้องตากฝนสงสารจัง
อยู่ที่บ้านก็ได้
อยู่ที่บ้านก็ตากฝนเหมือนกันค่ะ ช่วงหน้าฝนที่เราออกมาทัวร์ตากฝนอยู่บ้านก็ตากฝนนะคะ
เรายังไม่มีที่ให้กับคุณ
พี่กาญจนาท่านอนน่ารักจังน้องขุน ลุกขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าลุกขึ้นมาคิดอะไรหรือเปล่า พี่หญิง พี่ขุนนอนหลับฝันดีเด้อ ขอบคุณค่ะ อ้าวลุกมาทำไมอีกเนาะพี่ Khunngein เป็นอะไร เขาลุกมาทำไมควาญรัก
เอาเขาลุกขึ้น
ใช่
เมื่อกี้เขานอนเล่น
อ๋อเมื่อกี้เขานอนเล่นนะคะ เขายังไม่ได้นอนจริงๆนะคะ เขาแค่เล่นตามภาษาเด็กนะคะ
ที่เขาเห็นเขาเอาขาขึ้นไม่ว่าเขาจะขยับหาที่นุ่มๆไม่ใช่เขานอนเล่น
ใช่ใช่ น้องขุนบางครั้งเขาก็นอนเล่นนะคะ ไม่ใช่ว่านอนหลับ นอนแล้วก็ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นดันต้นไม้เล่น เป็นปกติของน้องขุนนะคะ
เฮ้ยอีกสักพัก
แล้วอีกสักพักก็นอนอีกค่ะ
รอดูรอดูครับ
พี่หญิงว่านอนร้อนดึกแล้วพี่ขุน Khunngein จะนอนช่วงใกล้3 ทุ่มนะ สังเกตตอนเราถ่ายคลิปตอนนั้น ใกล้ถนนไหมคะลูก เป็นถนนในหมู่บ้านค่ะ มีแต่ไม่ใช่ถนนใหญ่นะคะ ไม่มีรถวิ่งเลยค่ะวันนี้ พี่นรินทร์รัตน์นะคะ เด็กอนามัยต้องรีบนอนก่อน3 ทุ่มนะครับน้องขุน ไม่รู้ว่าจะนอนตอนกี่ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟกันเลยเนาะ เราก็จะได้เข้านอนให้น้องขุน เดี๋ยวน้องขุนเขาก็จะหลับนะคะ เดี๋ยวเขาก็นอนแล้ว เดี๋ยวเขากินหญ้าสักพักก็นอนแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ FC พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ ครอบครัวสีดอขุนเงิน มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แม่แดงพักผ่อนได้แล้วลูกขุน พรุ่งนี้เราต้องสู้ต่อนะลูก พี่หญิงหนาวขนาดเลย พี่ Khunngein กว่าจะเดินถึงบ้านปวด ปวดอ้วนหมดแล้ว โอ้เดินอากาศเย็นด้วยเนาะ พี่หญิงหิมะตก <laughs> คงจะหนาวมากเลยค่ะ ที่บ้านเราขนาดว่าไม่มีหิมะตกยังหนาวขนาดนี้เลยนะคะ แต่ช่วงนี้โชคดีหน่อยวันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ สู้ๆนะคะ แม่แม่ FC ทุกท่าน เวลาขุนเงินนอนเขาวางงวงไว้ตรงไหนครับ เขาวางไว้ที่พื้นเลยค่ะพี่ซี วาง เขาไม่ได้ยกขึ้นนะคะ เขาก็วางไว้กับพื้น
เขาจะม้วนมือไว้
เขาจะม้วนมือไว้เนาะ
ครับ
แล้วแต่เขานอนนะคะ พี่หญิงว่าปวดนิ้วมือ <laughs> เขาจะม้วนมือไว้แล้วก็วางลงกับพื้น เหมือนกับเก็บมือนะคะ นอนเก็บมือ พี่จุ๋มแอบไปดูช้างน้อยออกใหม่ของควานออสอ๋อ เราก็เข้าไปดูเหมือนกันค่ะ เห็นเขาไลฟ์สดก่อนที่เราจะไลฟ์แล้วเข้าไปดูช้าง ช้างน้อยเกิดใหม่ ไม่รู้ว่าจะชื่ออะไร บาง FC บางเห็น FC บางท่านคอมเมนต์ว่าให้ชื่อน้องปีใหม่ ดีใจค่ะ อยากมีช้างเด็กเหมือนกันนะคะ คงจะน่ารัก ความรักคงจะรักมากเลย
ผมน่ะอยากมีมาก
ความรักก็อยากมีช้างเด็กมากเลยค่ะ
นะครับ มันยังไม่มีโอกาสนะครับ ก่อนที่จะมีช้างเด็กต้องมีช้างพังก่อน
ต้องมีช้างเพศเมียก่อน ช้างพังก่อนนะคะ ถึงจะมีช้างเด็ก พี่หญิงว่าพี่ขุนเงินยืนหลับหรือเปล่าคะ เขายืนกินค่ะ ยืนกิน เขายังไม่หลับนะคะ ถ้าขุนเงินเขาหลับเขาจะล้มตัวลงนอนเลยค่ะ เขาไม่ค่อยยืนหลับเท่าไหร่ เขาไม่ได้อายนะคะ พี่ขุนต้องหาสะใภ้ให้พ่อแล้ว ขุนเงินพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วค่ะ แต่คุณพ่อยังไม่พร้อมนะคะ ฝันดีนะครับน้องขุนพรุ่งนี้บินกลับแต่เช้าว่าจะซื้อกิ๊บติดผมไปฝากน้องขุนสักอัน อ๋อพี่อันจะเดินทางไปไหนคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ เหมือนจะใกล้หลับแล้วค่ะ ยืนพิงต้นไม้แล้วค่ะ
นอนเดี๋ยวเขาจะนอนเร็วๆนี้นะครับ
นี่ใกล้3 ทุ่มแล้วเขาก็จะนอนแล้ว เพราะว่าเขาเคยนอน ตอนนี้อยู่กทมจ้าพรุ่งนี้กลับแต่เช้า อืม ค่ะ ท่านคุณอยากได้หมอนสักใบไหมลูกจะได้หลับสบายนะลูก น้องขุนเขาเคยมีหมอนหนุนไหมควาญรัก ช้างเขาก็หนุนหมอนเหมือนกันเนาะ แต่ว่ากลัวว่าน้องขุนจะเล่นมากกว่าค่ะ แต่ถ้ามีหมอนหนุนก็คงจะสบายต้องเป็นหมอนใหญ่มาก <laughs> พี่จุ๋มอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เย็นสบายค่ะไม่หนาวมาก ไม่มีลมด้วยค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ
ควานหญิงควานหญิงครับ
คะ
ผมว่าปีหน้า เราแบบ เราเอาผ้าห่มมาแบบ มาตัดเป็นแบบคล้ายๆชุดให้กับ Khunngein เหมือนชุดหมาน่ะ ให้กับ Khunngein ใส่เวลาเขาหนาวเวลาออกมาทัวร์แบบนี้ดีไหม
เอาผ้าห่มเหรอคะ
ครับเอาเป็นผ้าที่อุ่นๆนะใส่เหมือนกันกับไอ้เนี่ย
อืม แล้วจะใส่ขาเขายังไงต้องติดเอาใช่ไหม
ใช่เอาไปติด
อืม เดี๋ยวรอดูนะคะ ควาญรักว่ามีความคิดใหม่ มีไอเดียเจ๋งๆว่าจะตัดชุดให้น้องขุน หาผ้าห่มที่ อุ่นๆนะคะ เอามาตัดชุด ให้ใส่ชุดเหมือนกับพวกน้องแต้มน้องถุงเงินค่ะ ที่เขาจะมีชุดลูกหมานะคะ ชุดน้องหมาเล็กๆเอามาทำให้ช้าง เขาจะได้อุ่น <laughs> ควาญรักคิดไว้นะคะ พี่หญิงว่าโทรศัพท์เจออากาศเย็นก็ค้าง พี่จะดูขุนเงินจบไหมนี่
แต่ตอนกลางคืนไม่ได้นะควานหญิงใส่ไว้ไม่ได้นะดึงขาดออกนะ
โอ้ อืม ดึงขาดหมดนะคะ
ต้องใส่เวลาฟังอยู่ด้วย
แม่น้องหนึ่งน้องขุนยังห่วงกินอยู่เลย ใช่ค่ะ FC บางท่านว่าทำไมไม่ห่มผ้าให้ช้าง น้องขุนถ้าห่มผ้าไม่ได้นะคะ ดึงเล่นหมดเลยค่ะ
ขาดนะครับ
ค่ะ ก็จะถึง3 ทุ่มแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ